สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้สิพามาเบิงเครื่องจักรที่รีดยางทำแผ่นยาง เนี่ยก็เป็นเครื่องรีด กับผุพังไปตามกาลเวลาเพิ่นบ่ คนไต่เพิ่นบ่ หยอดน้ำมัน เป็นเครื่องรีดยางทำแผ่นยางพาราค่ะพี่น้องเนี่ย ถ้าทำแผ่นมันก็สิหลายขั้นตอน แต่ว่าราคามันก็ดีกว่าขายน้ำเนาะแต่ขายน้ำมันก็ พอตาเก็บน้ำก็ไปขายเลย พอตาทำยางทำแผ่นเนี่ยก็ต้องเอามารีด เอามาใส่น้ำกรดให้แข็งโตแล้วก็เอามา รีดไอเนี่ย รีดให้เป็นแผ่นจังซี่ล่ะพี่น้อง รีดแผ่นแล้วก็เอามารีดเป็นเฮ็ดเป็นลายเนี่ย เนี่ยเครื่องนี่รีดเฮ็ดลายพี่น้อง ของประเทศชีนเนี่ย ภาษาจีนทั้งนั้นพี่น้อง มื้อนี้มาพามารีวิวเครื่องจักรทำแผ่นยางพี่น้อง คนไต่เพิ่นเฮ็ดอยู่ผู้เดียวแต่ก่อนที่เขามาเพิ่นก็ขายแบบน้ำ เพิ่นขี้คร้านเฮ็ดหลายขั้นตอนเนาะ ราคาแผ่นยางถ้าตอนนี้อายุ อยู่ราคาที่เจ็ดสิบถ้าแผ่นยางรมควันก็สิอยู่เก้าสิบ ก็สิเกินกันประมาณยี่สิบบาทนี่พี่น้อง รีวิวเครื่องรีด แผ่นยางพารา เนี่ย เพิ่นรีดแล้วเพิ่นก็สิตาก ตากแห้งแล้วเพิ่นก็สิเอาไปขาย โรงงานเพิ่นก็สิรมควันบัดพี่น้องก็สิส่งออกตัว เนี่ยมันเป็นของประเทศจีน เพราะว่ามีภาษาจีนเต็มเลย อันนี้เครื่องรีดทำลายมัน รีวิวเครื่องรีด ทำแผ่นยางพาราค่ะทุกคน